ใครที่เป็นสาวกครีมชีสนะคะ เมนูนี้อย่าพลาดนะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเล็กมาชวนสาวกครีมชีสนะคะ ทำ cake กล้วยหอมกันค่ะ อ้าว สาวกครีมชีสทำไมจะต้องไปทำ cake กล้วยหอม ก็เพราะว่าเราจะทำ cake กล้วยหอมที่ใส่ครีมชีสลงไปด้วยไงคะ คราวนี้เราก็จะได้ทั้งความหอมของครีมชีสแล้วก็ความหอมของกล้วยเลยเนาะ เริ่มจากการนำนะคะ อันนี้คุณเล็กก็รวมหมดเลย ของแห้งนะคะ ก็จะมีแป้ง cake เบกกิ้งโซดา ผงฟู แล้วก็เกลือค่ะอยู่ในนี้ ส่วนในโถตีนี้เดี๋ยวคุณเล็กจะเอาไปตีเลยนะคะ ก็เลยใส่เนยกับน้ำตาลไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตีอันนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นกล้วยค่ะ กล้วยหอมงอมๆนะคะ จริงๆทำ cake กล้วยหอมอะ cake ยิ่งงอมยิ่งดำยิ่งดีนะคะ จะยิ่งทำให้ cake เราสีสวยขึ้นค่ะ นี่ก็จะเป็นวิปครีมกับไข่เนาะ แค่นี้เองค่ะ ส่วนผสมเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการตีเนยและน้ำตาลนะคะ ให้เขาแตกตัวก่อนเนาะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆทยอยใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็ตีให้เขาเข้ากันค่ะ ให้ฟูด้วยนะคะ ฟูเล็กน้อยค่ะ จะเติมกล้วยลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะตีให้เขาเข้ากันเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ยิ่งเป็นลิ่มเห็นชัดเจนเลยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เราตีให้ส่วนผสมเขาเข้ากันไปแค่นั้นแหละค่ะ เดี๋ยวเราใส่แป้งไปก็จะเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้นะคะ เข้ากันแล้วค่ะ เราก็จะค่อยๆทยอยเติมวิปปิ้งครีมลงไปนะคะ ส่วนผสมเข้ากันแล้วค่ะ เราก็จะหยุดตีแค่นี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปหยอดใส่พิมพ์นะคะ เรามาทำครีมชีสกันก่อนค่ะ ให้ครีมชีสเขาคลายตัวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลไอซิ่งเนาะเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมไข่ลงไปค่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมแป้งลงไปค่ะเสร็จในส่วนของครีมชีสแล้วค่ะเราจะใส่เนื้อ cake ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเติมด้วยส่วนของครีมชีสค่ะเราจะใส่ส่วนของเนื้อ cake ไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยส่วนของครีมชีสค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาส่วนของ cake อะค่ะ ใส่ลงไปอีกจากนั้นเราก็มาต่อด้วยส่วนของครีมชีสนะคะจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละค่ะ หมุนหมุนให้เขาเป็นลายนะคะ คุณเล็กจะใส่น้ำลงไปในนี้หนึ่งถ้วยนะคะ เพิ่มความชื้นให้เขาอะค่ะ เพราะว่าคุณเล็กใช้เตาเทพที่ไม่มี dimmer ไม่มีตัวปรับพัดลมอะค่ะ เขาก็จะค่อนข้างแรงหน่อย เราก็ต้อง เพิ่มความชื้นให้เขาลงไปหน่อยนะคะ เตาทั่วไปก็จะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ แต่ว่าคุณเล็กใช้เตาเทพ เราต้องทำความเข้าใจกับเตาของเราอะเนาะ คุณเล็กใช้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณเล็กค่อยเปลี่ยน เสร็จแล้วค่ะ อ่า โอ้ยสวยงามค่ะ สีสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูเนื้อข้างในกันเนาะ ตอนนี้ cake กล้วยหอมครีมชีสของเรานะคะ ก็เย็นตัวลงแล้วเนาะ น่าทานมากเลยค่ะ อืมนี่ค่ะ cake กล้วยหอมนี่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ เขาจะยิ่งนุ่ม แต่วันนี้คุณเล็กมาตัดให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ดูเนื้อข้างในสิคะ สวยงามค่ะ สีก็สวยด้วยเนาะ นี่ค่ะ สวยงามเลย เนื้อนุ่มมากเลยค่ะเนี่ย <laughs> นุ่มเด้งดึงๆเลยค่ะ และจะบอกว่ารสชาติก็อร่อยมากด้วยค่ะ เขาก็จะหอมกล้วยอยู่แล้วนะคะ หอมกล้วยหอมครีมชีส แล้วก็จะมีรสชาติหวานๆ แล้วก็มีเค็มหน่อยๆของครีมชีสอะค่ะ ใครที่เป็นสาวกครีมชีสนะคะ เมนูนี้อย่าพลาดนะ ทำตามได้เลยค่ะ ได้ผลยังไงแล้วมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวคุณเล็กรอตอบในคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณเล็กนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรเราจะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ วันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ